คุณหรรษามูลโพ อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นภูมิแพ้ ไมเกรน เวลามีประจำเดือน ปวดท้องน้อย ปวดหลัง ปวดเอว ทรมานมาก กระดูกหลังเท้าแตก ไม่สามารถใส่รองเท้าส้นสูงได้ ขับรถไม่ได้ เพราะปวดเท้ามาก เวลาอากาศเย็นๆ หรือเวลานอนจะปวดขามาก จนบางครั้งนอนไม่ได้ คุณภัคมลแนะนำให้ใช้ไบโอสเปรย์ หลังจากได้ใช้ไบโอสเปรย์เพียงแค่สองสัปดาห์ อาการที่เคยปวดประจำเดือนไม่ปวดเลย ใช้ไบโอสเปรย์ได้หนึ่งเดือน ขาที่เคยปวดก็ดีขึ้น จนสามารถขับรถได้ ใส่รองเท้าส้นสูงได้ อาการภูมิแพ้ดีขึ้นจนเป็นปกติ ดีใจมากที่ได้สุขภาพ และได้ความสวยกลับคืนมาค่ะ